สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว กรรมตามสนองประยุทธ์ เพื่อไทย ลุยเอาผิดประยุทธ์ข้อหากบฏ ทำรัฐประหารจนประเทศพัง แฉคสช โชว์โง่ฉีกรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่นิรโทษกรรมแก๊งรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่พอร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับไม่บัญญัติในเรื่องนี้ผลเท่ากับแก๊งปล้นประเทศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดนดำเนินคดีได้ทันที คดียังไม่หมดอายุความ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน และการรัฐประหารที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ก็ทำลายประเทศทั้งเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงโอกาสในการพัฒนาประเทศ ปัจจัยหลักของการรัฐประหารก็คือ การรักษาอำนาจ การกลัว การสูญเสียอำนาจ และใช้อำนาจของผู้นำเหล่าทัพ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ดำรงตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นผู้ร่วมสนับสนุนนำกองกำลังเข้าทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งต่อมาได้รับการคุ้มครองนิรโทษกรรม ไม่ให้เป็นความผิดจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ได้ทำการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้มรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำให้การนิรโทษกรรมผู้ทำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกยกเลิกไป และไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติรองรับ นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ทำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น รวมทั้งไม่ได้เขียนนิรโทษกรรมไว้ในกฎหมายอื่นใด อย่างไรก็ตาม ผู้ทำการรัฐประหารและผู้สนับสนุนมีความผิดฐานกบฏ สมควรรับผิดชอบการกระทำ แต่กลัวความผิดจึงมีการนิรโทษกรรมไว้ในรัฐธรรมนูญให้ถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญมิให้ถือเป็นความผิด การกระทำของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา เป็นความผิดฐานกบฏ ล้มล้าง การปกครอง ล้มล้างรัฐธรรมนูญตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งอายุความยังไม่หมด เป็นอาญาแผ่นดิน พี่น้องประชาชนสามารถที่จะฟ้องพลเอกประยุทธ์ได้ และพรรคเพื่อไทยจะต่อสู้เรื่องนี้ให้ถึงที่สุด เพื่อให้คนที่กระทำความผิดได้รับโทษ เพราะเป็นการกระทำที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไร้อนาคต ทำลายประชาธิปไตย ประเทศชาติเสียหาย ขาดโอกาสในการพัฒนา และจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดการรัฐประหารทำลายประชาธิปไตยอีกในอนาคต ทั้งนี้เห็นควรแก้กฎหมายเรื่องอายุความผิดฐานกบฏ จากรัฐประหารต้องไม่มีอายุความ นายแพทย์ชลน่านกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น บาปกรรมจะตามทันละ สาธุ รัฐบาลชุดนี้ ขอให้มันดูจริงๆนะ แต่อย่างว่าแหละ ทุกองค์กรของพวกมันเป็นคนแต่งตั้งกันเองขึ้นมาทั้งหมด ไม่มีทางเอาผิดมันได้หรอกนะ หน้าตาคนทำรัฐประหารแล้วรวบอำนาจ หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เองสินะ ไม่มั่นใจกับระบบยุติธรรมเลยค่ะ แล้วต้องฟ้องศาลไหนล่ะ ใครเป็นคนตัดสินคดีนี้ กระบวนการยุติธรรมมันยังมีคนกล้าทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอยู่อีกหรอ ไม่เชื่อกับระบบยุติธรรมของประเทศไทย สำหรับรัฐบาลชุดนี้ รอดทุกกรณีอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ทำให้มันหัวเสีย เป๋เลยล่ะ และเสียอารมณ์เสียสมาธิ ขอให้มันเสียสติไปเลย การกระทำในครั้งนั้นไม่อาจลืมได้ในใจคนไทยทั้งประเทศ อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมค่ะ จัดไปค่ะ ศึกในพลังประชารัฐยกสุดท้าย แตกหักสะบักสะบอม เข้าสู่สนามเลือกตั้งเต็มที่ คลื่นลมในพรรคพลังประชารัฐดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่ความเป็นจริง กลุ่มที่คิดก่อการกบฏล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังคงอยู่ดีมีสุข ด้วยเพราะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคคอยปกป้อง แม้เกมโหดของขาใหญ่ในพรรคที่คิดเรื่องไม่ยกมือโหวตไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะแผนแตกถูกจับได้ จนนำมาสู่การปราบกบฏ ด้วยการปลดกล่องดวงใจพลเอกประวิตรทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนฤมลภิญโญสินวัฒน์พลรัฐมนตรี เกมถอนแค้นคนชื่อพลเอกประยุทธ์จึงยังอยู่ในใจขาใหญ่ และก๊วนสสเลือดแท้ประมาณสิบคน ที่ยังคงมีความคิดล้มกระดาน อยากให้ยุบสภา ทำเอาบรรดาสสส่วนใหญ่ของพลังประชารัฐเอือมระอา กับพฤติกรรมจ้องล้มล้างอำนาจรัฐบาลกันเอง แต่ก็ขยับอะไรไม่ได้มาก เมื่อขาใหญ่กลุ่มนี้มีบารมี พลเอกประวิตร คุมศีรษะอยู่ คีย์แมนหลายคนจึงเลือกซ่อนเขี้ยวเล็บ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่เปิดฉากรุกไล่ในช่วงที่ขาใหญ่กำลังเพลี่ยงพล้ำจากมาตรการปราบกบฏ เพราะยังเกรงใจ พลเอกประวิตร ถึงอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้ หากขาใหญ่ยังเดินแรง ก็ใช่ว่ากลุ่มอื่นจะยอมไปตลอด แนวรบภายในพลังประชารัฐ พร้อมปาชาดากันได้ทุกเมื่อ เงื่อนไขสำคัญ คืออายุรัฐบาลที่นับถอยหลังอยู่ จะครบเทอมอีกประมาณหนึ่งปีกว่า ก่อนมีการเลือกตั้ง จะเป็นปัจจัยกดดัน ให้พรรคต้องจัดการปัญหาภายในให้สะเด็ดน้ำ ไม่เช่นนั้นย่อมสะเทือนเสถียรภาพทางอำนาจของทั้งสามปออย่างแน่นอน เรื่องที่จะกดดันให้พลเอกประวิตรต้องตัดสินใจคือ จะเก็บร้อยเอกธรรมนัสเป็นแม่บ้านพรรคต่อแลกกับปล่อยบางกลุ่มก๊วนในพรรคที่ไม่ยอมรับ แยกตัวออกไปจากพรรค หรือพลเอกประวิตรเลือกลดบทบาท หรือถอดร้อยเอกธรรมนัสพ้นจากสมการความขัดแย้งในพรรคเพื่อง้อบางกลุ่มก๊วนให้อยู่กับพรรคต่อ ปัญหาของคนระดับแกนนำพรรคกำลังลุกราม กัดกร่อนจากความเป็นเอกภาพจนไม่เหลือชิ้นดี ลงไปสู่ระดับจังหวัด เมื่อสสบางคนที่ไม่สวามิภักดิ์กับขาใหญ่ก็เริ่มหวั่นหวั่น เพราะมีการยื่นคำขาดจะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งต่อไป ขณะที่แกนนำบางคนที่เป็นขั้วตรงข้ามขาใหญ่มักอ้างตัวเป็นคนสนิทพลเอกประยุทธ์ก็โชว์ power ข่มสสที่ไม่ยอมขึ้นตรงกับตัวเอง ด้วยวิธีเดียวกัน คือขู่จะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งหน้า ทั้งที่ความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในตอนนี้เรียกว่าพลังประชารัฐนั้นแทบจะไม่มี แต่ความพร้อมที่จะรบกันเองดูจะมีความพร้อมมากกว่า เวลานี้จึงเป็นบททดสอบฝีมือของพลเอกประวิตรอย่างแท้จริง ว่าจะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมือง ทุกคนรักกันได้ อย่างที่พูดหรือจะแตกเละคามือ เมื่อแต่ละกลุ่มในพรรคต่างรู้ดีแก่ใจ บางคนถึงกับยอมรับว่าพลังประชารัฐวันนี้อยู่กันไม่ได้แล้ว เหลือแค่ว่าฉากสุดท้ายจะจบอย่างไรแค่นั้นเอง ศึกในพลังประชารัฐจึงมีเค้าจะปะทุในไม่ช้า เงื่อนไขสำคัญ คนชื่อธรรมนัสที่ยังมีบทบาท คุมพรรค กำลังนำมาซึ่งการรบกันเองถึงยกสุดท้าย จนพรรคอยู่ในสภาพสะบักสะบอม เดินเข้าสนามเลือกตั้ง ถึงตอนนั้นคงเห็นบทสรุปแล้วว่า ใครจะอยู่ใครจะไป ก๊วนไหนจะต้องหาบ้านหลังใหม่ ที่อบอุ่นและน่าอยู่กว่า บ้านหลังนี้ที่ชื่อพลังประชารัฐ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและกรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี